โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมปรินนะ อยู่กับช่อง prinandplai ก็วันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ เราจะมาทำ reaction กัน แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกไปว่าผมจะพยายามสลับแบบ T-pop บ้าง แล้วก็สลับ K-pop J-pop หรืออะไรที่มีคนขอกันเข้ามานะ ก็หลังจากที่มีคนขอเพลงกันเข้ามาเยอะนะ ตอนนี้ผมก็จะพยายามไล่ทำคอมเมนต์เก่าๆก่อน ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเพลง Day One ของคอนเสิร์ต Into the Light with 9by9 นะ อาจจะย้อนกลับไปนิดนึง แต่ว่าเมื่อมีคนขอให้เราทำนะครับ เราก็จะทำให้ก็ส่วนใหญ่ช่องผมก็จะเน้นแบบพยายามให้มันเป็นแบบบอยแบนด์หรือแบบศิลปินไทยนะ เป็นหลักก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพลง Day One ของ 9by9 เนี่ยเป็นไงก็ก่อนไปดูนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมมา ไม่รู้จัก 9by9 ครบทุกคนนะ จะรู้จักแบบ สมาชิก Trinity ไอซ์ เจเลอร์ แล้วก็พี่ต่อนะ เอ้ย น้องต่อดิ อายุน้อยกว่าผมใช่ เฮ้ยเพลง Day One เป็นเพลงที่ฟังสบายๆโหเปิดด้วยเติร์ด
I'm nothing by myself, you and no one else. Thankful you're my day one. Thankful you're my. I got lucky
โอ้เจมส์
fighting you. I won't be the day that I came
เมื่อก่อนก็เสียงดีกันนะ ผมว่า
When you with me, I don't feel blue.
เล่นหูเล่นตา
By that I would not redo.
ปอร์เช่ อันนี้ใครไม่รู้ แจ็คกี้ ไอซ์ เจ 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 เฮ้ย พี่ต่อ เฮ้ย ผมติดอ่ะ เขาเรียกกันแบบพี่ต่อ เฮ้ย จริงๆ ต่อก็ร้องดีนะ ธีมชุดนอน ผมไม่รู้นะว่าแบบเบื้องหลังคอนเสิร์ตเป็นยังไง จะเรียกคอนเสิร์ตนะเป็นเหมือนโชว์แล้วกัน
When I first met you, it just felt right. It's like I made a copy of myself that night. I don't believe in
เฮ้ยเสียงก็โอเคนะ
but we were meant to be together. That's my hunch. Everybody wants
แต่ผมว่ายากมากเลยอะทำแบบดนตรีให้เข้ากับเสียงของคนแบบ9คนอะ
Enough, enough. You always be my day one.
เจเจ
Day zero when I was the one. I'm nothing by myself.
ท่อนเสียงสูง
You and no one else.
อ่า
Thankful you're my day one. Hour by hour, minute by minute,
อื
I got mad love for you, and you know it.
ม ผมว่าตอนเนี้ยไอซ์ ร้องดี
I will never leave you on your own.
กว่านี้อีกนะ
I just want
ตอนนี้ก็คือ แบบตาม เมโลดี้อะแต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเขาเก่งขึ้นมากเลยนะ
You always be my day
แจ็คกี้
Day zero when I was no
ใสมาก
one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thanks for you my day one. You always be my day
ท่อนประสาน
Day zero when I was the one.
เป็นเพลงแบบสไตล์แบบโยกเบา
You and no one else. Thankful you're my day one.
ๆดนตรีสดด้วยเหรอ เมื่อกี้เห็นคนเล่นกลอง <laughs> อืม อ่า โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับเพลง Day One เพลง Day One อ่ะผมเคยฟังต้นฉบับนะต้นฉบับก็จะเป็นเพลงแบบเพลงสบายสบายโยกแบบเบาๆได้ซึ่งผมฟังไม่บ่อยนะไม่แน่ใจว่ามีการปรับคีย์หรือเปล่าแต่รู้สึกว่าคิดส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีการปรับนิดนึงเพื่อให้แบบเข้ากับเสียงของทั้ง9คนแล้วก็ สำหรับอันนี้ผมจะ ไม่พูดเยอะนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบคลิปเมื่อก่อนแล้วซึ่งตอนนี้ทุกคนอย่างแบบ อย่างคนที่ไป TRINITY ก็พัฒนาขึ้นมากทั้งไอทั้ง JJ นะซึ่ง พัฒนาขึ้นมากซึ่งแล้วก็เคยมีคนบอกผมว่าแบบในเนี้ยแบบ ต่อร้องแบบไม่ค่อยดีแต่ผมว่าเพลงเนี้ย ต่อร้องดีนะซึ่ง มันทำให้ภาพรวมของเพลง Day One อะไม่ได้แย่แล้วก็แบบไม่ได้แบบจนผมว้าวนะแต่ว่าถ้าเป็น เพลงทางเลือกอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงสบายๆก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เหมาะสำหรับในการฟังเหมือนกันก็สำหรับผมก็ประมาณนี้นะคุณคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยคิดเหมือนผมไหมหรือผมตกหล่นไปตรงไหนหรือเปล่าซึ่ง เล่นดนตรีสดด้วยนะ ผมว่าใช้ได้แบบเสียงอะไรเงี้ยใช้ได้เลย ก็สำหรับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดแชร์ด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า โอเค บาย